ฮะ โอ้โห ใจมานี่ชื่นใจเลยเฮีย
โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแนะนำเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งไปน้ำตกกกหมาตายนะครับ เส้นทางที่ง่ายกว่าคลิปที่แล้วนะครับ ก็ถ้าเราวิ่งมาจากทางสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับนะครับ เส้นนี้นะ เส้นนี้จะเป็นเส้นทางอุโมงค์ต้นไม้นะ วิ่งมาปุ๊บเราก็จะมาเจอป้ายนี่ครับ
มาเจอที่ไหน
ป้ายบ้านบึงนะ ป้ายบ้านบึงแล้วเราก็เลี้ยวมาเลยครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมาทางเข้าทางไทยโปโลนะ โอเค พร้อมกันแล้วไปเลย
ไปเลย
ไป
ไปคันนี้เลย
คันนี้เลย
คันนี้ได้อยู่นะ
ไปด้วยคันนี้ครับสามารถเอารถอย่างนี้ไปได้ครับ
ไปได้ ไปได้งั้น
เดี๋ยวผมจะพาไป ไป
let's go
Let's go
ไป
ไป
<laughs> เดี๋ยวเรา
โอเคไป Let's go มาครับเพื่อนๆรอบนี้ขอมาแก้ตัวครับ นี่คือเส้นทางที่เรา เส้นทางเข้ามาเลยนะครับเข้ามาทางไทยโปโลนะครับ วิ่งมาตามทางวิ่งมาตามคลิปเลยนะครับดูคลิปให้จบนะครับรับรองเพื่อนๆไปถึงน้ำตกแน่นอนครับรอบนี้ ผมเอาเกียรติและศักดิ์ศรีของเพื่อนซี้พาชิวเป็นประกัน
ศึกษามาแล้วใช่ไหม
<laughs> ศึกษามาแล้วครับตอนนี้ผมศึกษามาแล้วไม่เหมือนคลิปแรกครับ คลิปแรกนี่ไปมั่วเลยครับหลงทางไปทั่วไปไหนก็ไม่รู้ ไปเจอทางลำบากไง
กูเห็นรถพวกวัยรุ่นน่าจะไปเที่ยวมั้งนะ
เมื่อกี้เนาะเมื่อกี้เขาน่าจะไปน้ำตกเหมือนกับเราเลยเมื่อกี้
ได้ลุย ดูทาง เหมือนเดิมนะทาง
<laughs>
กูเห็นทางแล้วกูท้อเลย
ตรงไหนแปลกๆตรงไหน ประตู3ไปเลยนั่นแหละ
เอาหัวหน้าพี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่มาจากน้ำตกนี่มาจากน้ำตก
น้องตกน้องตก
โอ้ยอยากขี่มอเตอร์คอร์สจังเลย
อยากตกแล้ว อ๋อขวา
เออ ขวานี่เลย
โอเค
เออขวานี่เลย
ดูทางนี้ใช่ไหม
เออนี่แหละนี่ตอนแรกเราไปทางนู้นเราไปทางซ้าย
เออ อันนี้นี่เหมาะสำหรับมอเตอร์ไซค์เลยเฮีย เออทางดีทางดี โอ้ยตัว ตัวอะไร เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ทางดี ทางดีเยอะกู เออมันแค่นี้แหละเห็นไหมนำก็ดีแล้วนะ
เมื่อกี้ต้นอะไรมันขยับเลยกูนึกว่าตัวอะไรเมื่อกี้
ไม่ใช่งูนะ
เออไม่รู้ เออดีดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เออทางดีบอกว่าทางดีเออ
เออ ยกซ้ายยกขวาแล้วผม
เฮ้ยอะไรวะข้างหน้า
เออก็มา
งูปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไป
เออมา เกือบเออ โอ้มันเลยนะมอเตอร์คอร์สเมื่อกี้นะ
โอ้จะขี่มอเตอร์คอร์สมาผมบอกเลยเพื่อนๆสนุก
มันเลย
สนุกอ่ะจริงๆหรือไม่ก็รถ ATAV น่ะไม่มัน แต่จริงๆนะผมอ่ะคลิปนี้คือผมอยากเอารถธรรมดามา อยากให้เพื่อนๆเห็นว่ารถธรรมดาก็สามารถมาได้
มีโอกาสก็เอาขึ้นมานะ โอ้โห
เออนี่แหละนี่แหละ
เอานี่ทางไปเขา
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละมาถูกทางแล้วรอบที่แล้วเราไปผิดทาง
ขวาซ้าย
นี่แหละตรงไป นี่ทางสบายทางสบาย เฮ้ยทางสบายเชื่อกู โอ้ เออทางนี้ทางนี้ทางนี้ เออทางสบายมีอะไรเพื่อน
เออ
อย่าตกใจอย่าตกใจ
ตกใจตกใจ
นี่ผมบังคับเพื่อนแจ็คมานะครับพอดีเพื่อนแจ็คนั่งทำงานอยู่นะผมคือวันหยุดผมก็เลยบังคับเพื่อนผมมาก็ทำไงได้นะครับช่องเพื่อนซีพาชิวก็เกิดขึ้นได้ก็เพราะเพื่อนแจ็คนี่แหละครับ
ไอ้เว้นพากูมาทำอะไรตรงนี้
นี่รับรองรอบนี้ถึงน้ำตกเพื่อน ไม่ผิดหวัง
ถึง
เฮ้ยทางไหนวะ
ขวาซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายเปล่าวะ
นี่ทำไมครั้งนี้ไม่ถึงเสียหน้าเพื่อนซีเลยเนี่ย
ซ้ายเปล่าวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออเนี่ยเขาไปเที่ยวน้ำตก
นี่ไปทางนี้อ่ะพี่ โอ้ครับครับครับผม
มีน้ำป่ะมีน้ำป่ะ
มีน้ำป่ะโอ้เยี่ยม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  ไปเช็คบัวหลง
เห็นไหมครับเพื่อนๆเขาก็พากันมาเที่ยวกันขี่รถธรรมดามาได้นะ เออเห็นไหม เห็นไหมก็มีคนมาเที่ยวเหมือนเราเห็นไหม แน่ รอบที่แล้วไปไหนกันไม่รู้ไปโผล่ไหนก็ไม่รู้ รอบที่แล้วไปโผล่ไหนกันก็ไม่รู้
โอ้มีคนเข้ามาเห็นไหมคนกงคนแก่มาเต็มไปหมด
เขาก็มาเที่ยวกันได้วันหยุด เขาก็มาดู มันก็เป็นสถานที่ถามว่าเป็นสถานที่คนรู้จักน้อยนะ ถ้าไม่มีใครแบบ search หาจริงๆอ่ะว่าไอ้น้ำตกโกกหมาตายของห้วยใหญ่เนี่ยของอะไรของเขาไผ่เนี่ย
อืม
ว่ามันมีจริงไหมก็ไม่มีใครรู้เลยนะและอย่างเส้นทางนี่ผมว่าสำหรับคนที่ชอบการขี่รถเที่ยวป่าระยะสั้นนะผมว่าเป็นการเที่ยวป่าระยะสั้นแบบ
โอ้
ในพัทยานะครับ เที่ยวป่าระยะสั้นก็มาได้นะครับมาเนี่ยมาขี่รถเข้าป่าไหมอากาศเย็นๆสบายนะครับผม พันลำสักสองมวนนะผมว่า
โอ้โห มันต้องเข้าบุรีรัมย์ก่อนนะตอนนั้น
ไม่ต้องออกจากป่าเลย เฮ้ย ไปเจอนี่ทำไงวะ ดาวพันดาทำไงวะ
เอาง่ายเลย
โอ้แม่สาวน้อย
กินเนี้ย แสดงว่าพวกเมื่อกี้ก็มากันบ่อยนะเขารู้นะ
ใช่ ใช่ใช่
ต้องมีคนรู้อ่ะถ้าคุณ
เขาอาจจะมาเที่ยวกันบ่อยเลยครับอาจจะมาแบบ
หรือว่า
มาถ่ายรูปมาพักผ่อนกันอ่ะ
เป็นไกด์ก็ไม่รู้นะคนแรกอ่ะที่นำมา
น่าจะมีส่วนนะ นะเมื่อกี้นะเขาน่าจะมีส่วนนะ
เพราะว่าคนแก่เขาไม่น่าจะรู้หรอก
รับจ้างพามาเนาะ
เราสร้างมา
เฮ้ยหรือว่าเราจะทำอาชีพใหม่วะรับจ้างพามาน้ำตกหมาตายวะ
เออ
มีใครอยากมาไหมครับเดี๋ยวมาติดต่อเพื่อนซี้พาชิวได้เนี่ยเพื่อนซี้พาชิวพามาครับ
ถ้ามากันเองมันคงจะยากเหมือนกันนะ
เฮ้ยรถยนต์ไม่น่าเข้าได้แล้วแหละทางเมื่อกี้ก็ขึ้นลำบากแล้วแหละ
แล้วถ้าใครมาแบบครั้งแรกแม่งเหมือนเคว้งจะหายว่ะไอ้เหี้ยกูจะไปทางไหนดี
โอ้ย มาครั้งแรกคือเส้นทางมันเลี้ยวเยอะครับซ้ายขวามันเยอะน่ะแล้ว คลิปที่แล้วที่ผมไปผมไปผิดทางกันอ่ะ ไปแบบอ้อมเลยอ่ะ
อ้าว
แล้วแบบหลงกันอยู่เป็นเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะ น้ำมันนี่โอ้โหหมดเกือบหมดถังอ่ะ
เราไปออกไหนก็ไม่รู้เส้น331อยู่ตรงนั้น นี่มันพอมีที่ออกได้
เฮ้ยนี่รถยนต์มาด้วยมีเพื่อนๆมีรถยนต์มีคนขี่รถยนต์เข้ามาด้วย
โอ้
หลบได้ไหมหลบตรงนี้กันหลบตรงนี้กัน
ได้เหรอ เดี๋ยว รถลง
เดี๋ยวไปลงกัน โอเคเพื่อนๆโอ้นี่มีรถยนต์มาด้วยเห็นไหม <laughs> เฮ้ยต้องเป็นรถยกสูงนะ
รถสูงอ่ะ โอ้โห
ต้องเป็นรถยกสูงนะครับเพื่อนๆ
สุดยอดเลย
โอ้แต่รถยนต์มันก็จะขี่ยากนิดหนึ่งเนาะ
โอ้
ขี่ยากเลยแหละ
แต่มานี่โหต้องทำนานจริงนะเนาะ รถมีมาได้แบบโอ้โหสุดยอดเลย
ต้องค่อยๆไป ก็จะเอาไอ้ดำทมินมาก็ ไม่น่าจะไหว
ไอ้ดำไม่น่าจะไหว ดำมันก็ยกสูงเนี่ย
ไอ้ดำยกสูงเหมือนกัน รถดีแม็กผมไอ้ดำยกสูงเหมือนกัน
แต่ว่ากูดูโชคเขาโคตรนิ่มนุ่มเลยนะ
โชคก็ดีกว่า
ถ้าตกร่องมามึงว่าขึ้นไหม
ขึ้นอยู่
ไม่รถมึงอ่ะ
ไม่น่าขึ้นอ่ะต้องเรียกรถยกอ่ะ
เออ ถ้าโช้คไม่ดีนี่ขึ้นยากเฮ้ยไม่ต้องเลี้ยวนะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยตรงไปตรงไป
เพราะว่ารอยรถยนต์มาทางนี้
เออตรงไป
รถยนต์ <laughs> ถ้ามาเส้นนี้ตรงอย่างเดียวครับตรงอย่างเดียว
ขี่ตรงอย่างเดียวเลยครับ
ไอคนดูกูจะเชื่อมึงได้ไหมเนี่ย
เชื่อผมได้ครับเนี่ยตามคลิปผมมาเลย ตามคลิปผมมาครับมาไม่ถูกก็ดูคลิปผมได้ครับ นี่จะถึงแล้วเห็นไหม
ตรงอย่างเดียว
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไอ้คนนั้นบอกว่าตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวนะ
ใช่เลี้ยวขวา
ตรงเดียวถึงเลย
นี่แหละตรงเดียวเข้าป่าเลยครับ
เราต้อง
โอ้โหเฮ้ยรถยนต์อีกแล้วโอ้ย เห็นไหมเอ้ยเขาขี่รถยนต์เข้ามาได้แต่เป็นรถยกสูงอย่างเงี้ย มึงขี่เข้าไปดิมึงขี่ขึ้นไปขี่ขึ้นไปดิ เจอรถอีกแล้วครับ ว้า ไปเลย
เฮ้ยมึงลงมามึงลงมาดิ
เฮ้ยรอบนี้เจอของจริงเลย เอ้ยดีใจเว้ย ดีใจรอบนี้มาเจอน้ำตก ใกล้แล้วครับ ใกล้จะเจอความจริงแล้วครับใกล้จะถึงน้ำตกโกกหมาตายที่เราตามหากันมานานครับ <laughs> คลิปนี้ไม่ผิดหวัง เฮ้ย ทางไหนวะ
เลี้ยวขวาเมื่อกี้เขาบอกเลี้ยวขวา
ใช่
รอยรถเยอะๆมันต้องตรงเลยว่า
ตรงเขาบอกตรงไปเลยเขาบอกเออนี่ตรงไปเลย นี่ทางนี้แหละตรงอย่างเดียวนะครับเพื่อนขี่เข้ามาก็ตรงมาเรื่อยๆ
โอ้ยทางคนออกก็งงเหมือนกันนั่นน่ะ
ขนาดคนเมื่อกี้เขายังงงเขายังถามทางออกเราเลย
เฮ้ย
<laughs> เราถามทางเข้าเขา
ถ้ามีทุนเราทำป้ายไว้มันก็อาจจะดีนะ
เนาะเขาไม่น่าจะทำป้ายแปะไว้ให้เราหน่อยเนาะว่าเส้นนี้มาทางน้ำตกมันจะได้ง่ายๆ
แล้วเมื่อกี้ออกไปนี่ก็ถ้ารถยนต์เมื่อกี้ถ้าไม่นี่จริงก็ท้อเหมือนกันนะเพราะว่าทางเข้ามาเนี่ย
ใช่
ก็ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกัน ไม่ตัวอะไรวะ <laughs> โอ้เริ่มลึกแล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
อ๋อเย็นแล้วเขาเลยรีบออก
ใช่ ใช่ มีแต่เราสองคนนี่แหละขี่บ้า
มาตอนเย็นตลอด
<laughs> มาตอนเย็นตลอด ดึกๆใครเคยขี่รถเข้าป่านี่มึงกับกูนี่แหละ
นี่นะ ที่ยังไงประชาชนเนี่ย
เออ
นี่รอรถยนต์นั่นเนี่ย โอ้โห แต่พวกเขาก็สู้มาเหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ยนั่นไงคนเต็มเลย
เออเฮียมาถึงนาที
คนเต็มเลย
นี่ไงเรามาถึงนาทีครับ
แฉะแต่ว่าทาง
ทางไหนวะชัย
เลยขึ้นเลยขึ้นตรงกลาง ไปตรงกลางไปตรงกลางระวังไหล นี่ไง
ดีมันมีไอ้นี่
เฮ้ยเขามาตั้งครับ
มีที่มาด้วย
ถึงแล้วครับเพื่อนๆถึงแล้วเฮ้ยน้ำตกเฮ้ยเฮ้ยมีจริงด้วยว่ะ
ฝ่ายจะถึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีจริงเว้ย
โอ้ ทรหดที่ไหน
อุ้ยน้ำเยอะด้วยว่ะ ถึงแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหมาถึงจนได้
ก็เจ็บตูดทั้งวัน
เฮ้ยมีจริงด้วยเพื่อนๆ
โอ้โห
นี่ครับดูเขาก็มีคนมานั่งกินแบบชิวๆนะ เออมาได้นะเพื่อนๆเออ
ตอนเนี้ยประมาณนี้เลยได้
เฮ้ยจริงๆว่ะมีจริงด้วยว่ะ
จริง เฮ้ยไอ้เหี้ย ใจมาถึง
เล่นน้ำปะ
เออ
เฮ้ยกูอยากเล่นปะ
เอาเย็นหน่อยให้ชื่นใจหน่อย
อ่ะอัดกูหน่อย
ชื่นใจหน่อย เอามึงลงไป
กูอยากเล่นน้ำ
เอางั้นเลย
เออกูอยากเล่นน้ำ
เอา
ใครเล่นได้ไหม
มา
ใครเล่นได้ไหม พี่ครับเล่นน้ำได้ปะ
เล่นได้เล่นได้
เออมา
โอ้
แขน
เออ
โอเคครับเพื่อนๆในสุดเราก็มาถึงน้ำตกโกกหมาตายแล้วครับผม
มาถึงแล้วครับ
มีจริงครับ
ตั้งแต่เราหลงมาประมาณ
มีจริง เฮ้ยเมื่อ3 วันที่แล้วเราหลงไปทางนู้นไม่เจอ
เข้าป่าเลย
เออรอบนี้เรามาเจอ
แล้วอ้อมเส้น331วันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วมาถึงแล้ว
พาไปเล่นน้ำตกหน่อย
โอเคได้ชื่นใจหน่อยนะแล้วก็กลับคืน เพราะว่าตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้ว นะ5 โมงแล้ว อ่ะ
มึงอยากขึ้นไปดูไหมว่าน้ำมาจากไหน ขึ้นไปไหม
กูไม่ขึ้นหรอกกูอยู่ตรงนี้แหละมึงขึ้นมึงก็ขึ้น แต่กูไม่ขึ้น
โอเคขอเล่นน้ำก่อน
ขึ้นเนี่ยขึ้นแต่กูไม่ขึ้น เห็น โอ้ เจ๋ง
น้ำไม่เหม็นว่ะน้ำไม่เหม็น
เดี๋ยว
เล่นได้เล่นได้ น้ำไม่เหม็นเพื่อนน้ำเล่นได้น้ำโอเค
โอเค
เล่นได้เลยเล่นบ้างไม่เล่นบ้าง
ฮะ โอ้โห ไม่ใช่มานี่ชื่นใจเลยเพื่อน เอาตะโกนนี่ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
เดี๋ยวไปฝั่งโน้นฝั่งนั้น ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วครับ ในที่สุดเราก็มาจนได้ โคตรดีเลยถ้ามีใครอยากมาถ่ายรูปที่นี่มาได้เลยเนาะ
เออว่ะสวยว่ะ
แล้วเราต้องถ่ายรูปเก็บบรรยากาศเอาไว้
เฮ้ยมันกดถ่ายได้เลยนะ
เพื่อความสวยงาม
แจ็คมันกดถ่ายได้นะตรงเนี้ย
นะ
เนี่ยกดถ่ายตรงเนี้ย กดถ่ายได้เลย
อ๋อถ่าย
มาเราถ่ายก็จะลูก
เดี๋ยวถ่ายเซลฟี่ น้ำหนึ่งสอง สองสาม กู โอเคหนึ่งสองสาม เอาหน้ามือมองฟ้ามองหน้าก็มองขึ้นฟ้า หนึ่งสอง โอเค โอเคโอเคกูว่าง เอาขึ้นตัวเอาขึ้นตัว
คุณตัวเหรอ
เอาขึ้นตัว
โอ้โหเฮียแล้วคุณหนาวเลยตอนนี้
ขึ้นตัว
เช็ดมือก่อน มือกูเปียกไอ้เหี้ย เฮ้ยมันตกไว้ เย้เอาหน่อย
นั่งก่อนนั่งก่อน เอาหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อ่ะ
แล้วไปแล้ว
อัดคลิปก่อน
โอเคเดี๋ยวสักพักเราก็กลับแล้วเนาะเรามาดูเฉย
มาดู โอเคก็คลิปนี้ จบสมบูรณ์แบบแล้วนะ โอเคนะ
โอเคสมบูรณ์แบบ
ถ้าใครอยากมานะ
แล้วก็
ตามคลิปผมมาได้นะ
โอเค
<laughs> ขอตัวเล่นน้ำก่อน
แล้วใครอยากจะให้เราพาไปไหนก็บอกข้างล่างคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยววันหลังเราจะไปถึงนั่นต่อ
ผมรู้สึกหนาว
รู้สึกหนาวแล้วอากาศเริ่มเย็นแล้ว
เอาไป
เอาบรรยากาศอีก นิดนึง โอ้มันขึ้นไปเลย
เป็นไงเพื่อนแจ็ครอบนี้เรามาเจอน้ำตกเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดี
รอบที่แล้วผิดหวังใช่ไหม
ผิดหวังรอบนี้ก็ รู้สึกดีได้สัมผัสน้ำตก รู้ว่าโอเค ดีแล้วก็ถ้านอนตรงเนี้ย ก็ดีเลยเว้ย
ไหนกูนอนไหนกูนอน
รู้สึกดี
เดี๋ยวกูนอนเดี๋ยวกูนอนแต่จริงอ่ะรู้สึกดีจริงอ่ะ
หลับตาหลับตาหลับตา